ครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมจิมมี่ Ascend Auto Parts นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Lexus LM350 นะครับเพื่อนๆอาจจะมองดูว่าเป็น Lexus LM350 แต่จริงๆแล้วรถคันนี้นะครับเป็นเจ้า Alphard 30 2022 นะครับก็พื้นฐานจะเป็นตัว 2.5 SC นะครับที่เป็นเครื่องเบนซินนะครับก็ทาง Ascend Auto Parts เนี่ยเราได้ทำการปรับโฉมใหม่นะครับจากตัว Alphard ตัวท็อปเลยนะครับมาเป็นตัว Lexus LM350 นะครับที่เห็นด้านหน้าเลยนะครับก็จะมีไล่ตั้งแต่ไฟหน้านะครับคู่หน้านะครับที่เป็นแบบที่มี daytime นะครับแล้วก็จะมีตัวไฟสามตานะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับ กระจังด้านหน้าเป็นกระจังสไตล์ Lexus LM เลยนะครับพร้อมกับเจ้าตัวโลโก้ที่เป็นโลโก้เบิกจาก Lexus Thailand เลยนะครับโลโก้เนี่ยก็คือจะสำคัญนะครับสำหรับรถที่มีพวกเรื่องโซน่าเรื่องเรดาร์ต่างๆนะครับที่เป็นออปชันของรถรุ่นนั้นๆนะครับก็ใช้งานได้ปกติเหมือนรถที่ออกมาจากโรงงานเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยสังเกตได้เลยว่าดูไม่ออกเลยว่าเป็น Alphard มาก่อนนะครับไฟเนี่ยเราใช้ไฟที่เป็นตัวของ Lexus เลยนะครับจะสังเกตตัวด้านข้างโคมนะครับจะมีโลโก้ Lexus อยู่ด้วยเลยนะครับครับมาดูด้านข้างกันด้านข้างเนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมไปนะครับก็จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับที่เป็นตัวแบบ Lexus LM นะครับจะมีโครเมียมเดินรอบเลยนะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งที่ส่วนใหญ่นะครับที่แปลง Lexus LM กันนะครับก็จะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องล้อเลยนะครับคันนี้เราได้ทำการเปลี่ยนล้อด้วยก็เป็นล้อของ Lexus LM เลยนะครับที่เป็นขนาด 17 นิ้วนะครับก็ตรงตามสเปคของ Lexus LM เลยนะครับพร้อมรัดกับเต้ายางนะครับ225 60 17 นะครับอย่างที่บอกทั้งล้อทั้งยางเป็นสเปคของ Lexus LM เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยดูภายนอกเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าคันนี้เคยเป็น Alphard มาก่อนครับแล้วก็ตัวส่วนของคิ้วประตูบานหลังนะครับที่อยู่ในช่วงกรอบกระจกคนนั่งด้านหลังครับตัวนี้เราได้ทำการแปะตัวนี้เข้าไปนะครับซึ่งเป็นสไตล์ตัว Lexus LM เลยนะครับซึ่งจะดูด้านข้างเนี่ยก็เรียกว่า 99% แหละที่ดูเป็น Lexus LM เลยครับมาส่วนของด้านท้ายนะครับซึ่งตัวบานฝาท้ายเนี่ยยังเป็นบานฝาท้ายเดิมของตัว Alphard อยู่นะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นชุดไฟด้านหลังนะครับ โลโก้นะครับแล้วก็พวกคิ้วโครเมียมต่างๆรวมถึงเจ้าตัวกันชนแล้วก็ diffuser ด้านล่างนะครับที่เป็นสไตล์ตัว Lexus LM นะครับ ตัวไฟเนี่ยก็ยังใช้งานฟังก์ชันนะครับก็เหมือนเดิมแต่ก็จะมีออปชันที่เป็นไฟวิ่งนะครับที่เป็นติดมาจากตัว Lexus LM ก็จะเหมือนกันแทบทุกอย่างเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายที่เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งด้วยนะครับแล้วก็ตอนสตาร์ทรถนะครับก็จะเป็นไฟวิ่งเข้าหากันนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างเลยครับ วันนี้นะครับก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าจากเจ้าตัว Alphard นะครับ 2022 นะครับแปลงเป็นเจ้า LM แล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ใช้ตัว Alphard30 อยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวแรกนะครับที่เป็นตัวก่อน Minor Change หรือที่เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับหรือเป็นรถใหม่ป้ายแดงแบบลูกค้าท่านนี้เลยนะครับ ก็อยากจะทำเป็น Lexus LM แบบนี้นะครับก็ติดต่อที่ Ascend Auto Parts ได้ครับตามช่องทางที่เราลงไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ